บ ใครเข้ามาเพิ่มลูก ใครเข้ามาเพิ่มใหม่อีกคนนึงลูก เป็นหกคนแล้วตอนนี้ ครูเช็คได้ห้าเอง ใครยังไม่ได้แจ้งชื่อครูครับ ใครนะลูก
วรัทยาครับ
วรัตยาเลขที่
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ด วรัตยา อืม ครูเริ่มเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเช็คอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวเสียเวลา ครูขอแชร์หน้าจอก่อน น่ะ เห็นหน้าจอครูนะครับ ฮัลโหล เห็นหน้าจอครูปกติไหมครับ
ก็ปกตินะครับ
อ่า โอเค ครูจะได้ต่อ
โอเคคุยได้ต่อ
อ่า อาทิตย์นี้นะลูก จากเรื่องอาทิตย์ที่แล้วก่อน สรุปเรื่องอาทิตย์ที่แล้วก่อน เราเรียนเกี่ยวกับงานทัศนศิลป์กับ
เกี่ยวกับงานทัศน
วิธีสร้างสรรค์เนาะ
วิธีสามเนาะ
ที่จะมีหลายวิธีเลยที่ครูบอก มันจะมีวิธีอะไรบ้างนะ
ที่
มันจะมีเกี่ยวกับงานจิตรกรรม คือภาพวาดประติมากรรม คือพวกงานปั้น ภาพพิมพ์ แล้วก็งานออกแบบสร้างสรรค์เนาะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูประโยชน์บ้าง คราวที่แล้วเราเรียนวิธีการสร้างสรรค์และอาทิตย์นี้เราจะมาดูประโยชน์และคุณค่าบ้างในงานทัศนศิลป์นะลูก
โลก
เขาบอกว่า
เขาบอกว่า
งานทัศนศิลป์นะลูกเป็นงานศิลปะที่รับรู้ได้ด้วยการมองเห็น
ได้ด้วยการมองเห็น
ถูกต้องไหมเราสามารถมองงานศิลปะได้ที่เราเห็นทั่วไปเลย
ที่เราเห็นทั่วไป
เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์มาช้านาน
มาช้า
นะ รวมถึงมนุษย์สมัยก่อนเลยมนุษย์ยุคหินอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นที่แบบในถ้ำเขาจะมี
ในภาพ
การวาดภาพตาม
วาด
ผนังถ้ำอะไรอย่างเงี้ยอย่างสมัยก่อนนะ ภาพที่วาดก็จะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องชีวิตความเป็นอยู่เหตุการณ์ต่างๆอะไรอย่างนี้นะ หรือว่าเป็นการตกแต่งห้องด้วย
การ
ด้วยของธรรมชาติของโบราณ เช่นขนนก เช่นหินต่างๆมาประดับตามผนังอะไรอย่างนี้นะ ผนังถ้ำ นะครับ ต่อมางานทัศนศิลป์นะลูกเลยมีความสำคัญ กับการดำเนินชีวิตของคนในสังคม ช่วยทำให้เราได้รับรู้และเข้าใจความงามต่างๆรอบตัวและนำมาประยุกต์เป็นงานศิลปะ รวมถึงงานออกแบบประเภทต่างๆนะลูก อ่าครูถามนิดนึงว่าเรา เราพอจะนึกภาพออกไหมว่าเราเอางานศิลปะมาออกแบบอะไรได้บ้างลูก ลองบอกครูสิ เอางานศิลปะมาออกแบบอะไรได้บ้างครับ ใครนึกออกบ้าง เดี๋ยวเพิ่มคะแนนให้ เร็ว
เดี๋ยวเพิ่มคะแนนให้เดี๋ยว
เร็วครับ ไม่มีใครนึกออกเลยเหรอ เราเอางานศิลปะมาออกแบบอะไรได้บ้าง เยอะแยะเลย รอบๆตัวเราก็มี งานศิลปะเกี่ยวกับการออกแบบ ไม่ว่าจะเป็นวาด เป็นปั้น เป็นการประดิษฐ์ เป็นอะไรได้หมดเลยลูก
เดี๋ยว
เช่นอะไรบ้างนึกออกไหม นึกไม่ออกครูเฉลยแล้วนะ อ่า ไม่มีใครตอบ อดได้คะแนนพิเศษไปนะลูก
ได้
งานออกแบบต่างๆ ที่เกี่ยวกับศิลปะนะลูก เช่น
เช่น
ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ อย่างเช่นการออกแบบเก้าอี้ ที่มันไม่ใช่เป็นแบบเดิม อย่างแบบเดิมก็เป็นไม้เป็นสี่เหลี่ยมเป็นธรรมดา เขาอาจจะออกแบบเก้าอี้ เก้าอี้ที่มันเป็นแบบ มีดีไซน์ให้มันโค้งมนให้มันดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะเป็นที่เราเห็นเห็นเลยก็คือภาพวาดที่ติดตามฝาผนัง ภาพวาดต่างๆที่ติดตามผนังห้อง หรือที่ ตามในโบสถ์ก็ได้ ในโบสถ์ก็จะเห็นเป็นภาพวาดจิตรกรรมสวยงามอย่างเงี้ยก็คือการออกแบบของศิลปะ หรือว่าจะเป็นเครื่องแต่งกาย
ศิลปะ
เครื่องแต่งกายก็มีหลายแบบหลายชนิดใช่ไหมมันขึ้นอยู่กับการออกแบบว่าเขาจะออกแบบในด้านศิลปะยังไงให้มันมีลักษณะเป็นยังไงสีสันเป็นอย่างไร นะครับ หรือว่าป้ายโฆษณา ที่เห็นเห็นเลยป้ายโฆษณาตามท้องถนนตามอะไรหรือใบปลิวหนังหรือใบเบอร์ชัวร์ให้ความรู้ต่างๆอย่างเงี้ยใช้งานศิลปะมาเกี่ยวข้องทั้งสิ้นเลย นะครับ
ขึ้นเลย
ต่อมานะลูกเราจะมาดูว่างานทัศนศิลป์เนี่ยมีประโยชน์ เนี่ยมีประโยชน์ตามหัวข้อนี้ งานทัศนศิลป์เนี่ยจะมีประโยชน์ และคุณค่าอย่างไรบ้างนะ ข้อแรกเลยนะลูกหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยจดเหมือนเดิมนะลูกครูอธิบายไปก่อนเดี๋ยวครูส่งคลิปไปให้แล้วเราก็จดเหมือนเดิม หนึ่งนะลูกคือ ให้ความ เพลิดเพลิน ข้อแรกเลยลูกหนึ่งให้ความเพลิดเพลิน ให้ความเพลิดเพลินยังไง สมมติเราเป็นคนชมงานศิลปะ หรือเราไปดูงานศิลปะที่เขาจัดการแสดงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานวาดงานปั้นหรืองานสถาปัตย์งานก่อสร้างงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชม มาดูเข้าชมอยู่เสมอนะครับ มันก็จะให้ความเพลิดเพลินทางด้านความรู้สึกทางด้านอารมณ์นะ เมื่อเรามองแล้วเราก็รู้สึกว่าเออศิลปะชิ้นนี้มันมันสวยดีนะ หรือมันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำงานศิลปะในลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ อันนี้คือให้ความเพลิดเพลินนะลูก ไม่ใช่เฉพาะผู้ชมอย่างเดียวนะ คำว่าให้ความเพลิดเพลินในฐานะที่เราเป็นเป็นคนสร้างชิ้นงานน่ะ เหมือนกับเราวาดรูปมาหนึ่งรูปอย่างเงี้ย เราก็จะมีความรู้สึกมันสนุกมันเพลิดเพลินมันมีความสุขในการทำงานชิ้นนี้ และยิ่งถ้าวาดออกมาสวยด้วยแล้วเราก็ยิ่งแบบมีความภูมิใจอ่ะในตัวเรานะลูก อันนี้ก็คือในหัวข้อที่หนึ่งก็คือให้ความเพลิดเพลินนะ แล้วก็ข้อที่สองนะลูก ให้ความปิติยินดีนะครับ ให้ความปิติยินดี ให้ความปิติยินดีนะลูก เขาบอกว่าความปิติยินดีมันก็จะคล้ายๆกับคล้ายๆกับความเพลิดเพลินนั่นแหละ คืออารมณ์มันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าทางด้านความปิติยินดีเนี่ย มันจะเป็นทางด้านความความรู้สึก คือรู้สึกมีความสุข รู้สึกดี เพราะงานศิลป์เป็นงานที่เกี่ยวกับทางด้านการทำให้มันมันมีความงามมากขึ้น อย่างเงี้ยลูก ถ้าเราดูเราก็จะรู้สึกมีความสุข รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกอิ่มเอมใจ อย่างเงี้ยนะลูก ในบางประเทศนะ มีการใช้ผลงานศิลปะ เช่น เช่นนะ ในบางประเทศ หรือในประเทศไทยเราด้วยนี่แหละ เขาเอางานศิลปะเนี่ย มาใช้ในการสร้างพิพิธภัณฑ์ หอศิลป์ สวนศิลป์ อย่างเงี้ย หรือการใช้รูปปั้นที่มีความแปลกดีไซน์ใหม่ๆ มาประดับตกแต่งตามสถานที่ท่องเที่ยว อย่างเงี้ย เราก็อาจจะเคยเห็นแบบตามห้างเงี้ย อย่าง อย่างตามห้างหรือตามอะไรที่จะให้เด็กๆเข้าเล่นก็จะมีปั้นพวกรูปมนุษย์ฮีโร่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวการ์ตูน เป็นตัวอะไรที่เด็กๆชอบอย่างเงี้ยนะลูก อันนี้ก็คือเป็นการใช้ศิลปะในการออกแบบสร้างสรรค์ให้เกิดความปิติยินดีนะครับ คือรู้สึกมีความสุขอะไรอย่างนี้นะ ต่อไปข้อสามนะลูก ข้อสามคือ ให้ความภาคภูมิใจ ให้ความภาคภูมิใจ ในด้านไหนให้ความภาคภูมิใจนะลูกเขาบอกว่าศิลปะหรือผู้สร้างผลงานศิลปะ มักมีความภาคภูมิใจในผลงานศิลปะของตน นะครับ ก็คือเหมือนเราวาดภาพมาแล้วก็ต้องมีความภาคภูมิใจในผลงานของตัวเอง นะถึงแม้ว่ามันจะดูไม่สวยในสายตาคนอื่นแต่ว่ามันก็มีความภาคภูมิใจในตัวเราที่เราสร้างชิ้นงานออกมาได้สำเร็จอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ เอออาจจะเป็นในด้านของ <coughs> ความภาคภูมิใจของ ของคนในส่วนรวมของคนในหมู่มากอย่างเช่น ความภาคภูมิใจของคนไทย ที่มีศิลปะ ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของไทยเลย นะลูกงานศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของไทยเลยเนี่ยจะแสดงถึง ภาพวาดที่มีความอ่อนช้อยสวยงามแสดงถึงความเป็นไทย นะครับเช่นเช่นลองนึกภาพของ ของที่ครูบอกไปแล้วคือ ภาพวาด จิตรกรรมฝาผนังอย่างเงี้ยตามโบสถ์ ตามวัด หรือการแกะสลักตามประตูหน้าต่างของวัดอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลย นะถึงถึงเวลาชาวต่างชาติมาทำไมถึงชอบไปวัดพระแก้วไปวัดอะไรอย่างเงี้ย ของไทยเพราะว่ามันจะมีศิลปะที่ แตกต่างจากชาติอื่นๆอย่างเห็นชัดเจนเลย นะลูกจะเห็นถึงความงามที่อ่อนช้อยงดงามเส้นสายที่อ่อนช้อยแล้วก็ เลียนแบบธรรมชาติ นะครับแล้วก็มีมีเขาเรียกตัวละครตัวละครที่เป็นการแต่งองค์ทรงเครื่องแบบไทย นะมีความสวยงามมีลายไทยอย่างเงี้ยคือเอกลักษณ์เฉพาะเลยลายไทยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่มีในประเทศไทยเลยนะครับมันก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับ คนไทยได้ก็คือคนในหมู่มากได้ว่าเรามีศิลปะที่ งดงาม นะครับไม่แพ้ชาติอื่นๆนะลูกอันนี้คือทางด้านของให้ความภาคภูมิใจนะ ต่อมานะลูกสี่แล้ว ข้อสี่นะลูก ข้อสี่คือ ให้ความ ให้ความสะดวกสบาย อ่ายังไงศิลปะให้ความสะดวกสบายยังไง ใครนึกออกศิลปะให้ความสะดวกสบายยังไง เอาภาพวาดมาปูนอนใช่ป่ะ ใช่ไหมลูก หรือว่าเป็นยังไง อ่าเร็วๆมีคะแนนเสริมให้ใครตอบถูกใครคิดออก ศิลปะให้ความสะดวกสบายยังไง ที่ครูบอกแล้วศิลปะให้ความสะดวกสบายส่วนใหญ่มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบ มีใครนึกออกไหม ออกแบบอะไรแล้วให้มันสะดวกสบายมากขึ้นนึกออกไหมลูก ไม่มีใครตอบได้เลยเหรอ ไม่เอาคะแนนจากครูกันเลยเหรอ ได้ยินครูอยู่ไหมลูก
ได้ยินค่ะ
เออ แล้วตอบได้ไหมเอ่ย เร็วครูสาวคะแนนมาแจกนะเนี่ย ให้ความสะดวกสบายยังไงในด้านการออกแบบ เรานึกถึงการออกแบบ ออกแบบอะไรแล้วให้มันสะดวกสบาย เกี่ยวกับการใช้สอย เกี่ยวกับการประดิษฐ์ เกี่ยวกับเครื่องใช้ในบ้าน เช่นอะไรมั่ง เครื่องใช้ในบ้าน ไม่มีใครตอบครูได้เลย ไม่เอาคะแนนเลย ให้ความสะดวกสบายนะลูก อย่างเช่น การออกแบบม้านั่งในสวนสาธารณะ อย่างเงี้ย ออกแบบม้านั่งให้มันมีความแปลกใหม่ขึ้น มีความดีไซน์ที่มันสวยงามมากขึ้น แล้วก็ให้มันนั่งสบายมากขึ้นกว่าเก้าอี้ปกติ อาจจะปรับ อาจจะเป็นแบบเก้าอี้ที่เป็นพนักพิงที่มันมีความเอนมากขึ้น หรือว่ามีการรองรับของสรีระของคนมากขึ้น อย่างเงี้ยคือให้ความสะดวกสบาย หรือว่าการออกแบบเครื่องใช้ในบ้าน เครื่องใช้ในครัวเรือน อย่างนี้ก็มีนะลูก คือทำยังไงก็ได้ออกแบบยังไงก็ได้ให้มันมีความ ความสบายกว่าเดิม ความสวยกว่าเดิม น่าใช้กว่าเดิมนะครับ หรือการจะเป็นการออกแบบน้ำพุ น้ำตก อะไรอย่างนี้ก็ได้ คือ คือนั่งแล้วเราเหมือนเห็นธรรมชาติ เหมือนเห็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือความสะดวกสบายนะลูก เดี๋ยวเราต้องเอาความหมายของแต่ละข้อนะลูกไปเขียนเองนะ ครูไม่ได้เขียนให้ ครูเขียนแต่หัวข้อ แล้วเดี๋ยวเราเปิดคลิปครูฟัง เดี๋ยวครูส่งคลิปให้อีกทีนึง เปิดคลิปครูฟังแล้วเราก็เขียนไปอีกทีนึงว่ามันสะดวกสบายยังไง มันให้ความเพลิดเพลินยังไงนะ เราสรุปเอานะลูก ต่อไปข้อห้าแล้ว เกือบสุดท้ายแล้ว ข้อห้า ข้อห้าคือให้ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ มีใครนึกออกให้ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจยังไง มีใครนึกออกบ้างให้ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจยังไงครับ
ค้าขายได้
เออ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะครูแชร์หน้าจอใหม่ก่อน เดี๋ยวคนที่มาทีหลังเดี๋ยวครูถามชื่ออีกทีนะลูกตอนท้ายชั่วโมง อ่า มาดูใหม่ มาดูใหม่ ข้อที่ห้าให้ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ เมื่อกี้มีใครตอบมานะลูกคืออะไรนะ
การ
การค้าขายใช่การค้าขาย อ้าวใครตอบลูก ใครตอบแจ้งชื่อหน่อยครูได้ติ๊กคะแนนเพิ่มใครลูก ยอนนา ยอนนา โอเค ยอนนาได้ไปแล้วอีกหนึ่ง นะครับอ้าวต่อมา ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจก็คืออย่างที่เพื่อนบอกเมื่อกี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ การค้าขาย เออศิลปะไปเกี่ยวกับการค้าขายยังไง อย่างเห็นง่ายๆเลยก็คือการขายภาพวาดก็ได้อย่างเห็นง่ายๆเลยนะ อันนี้แต่ไม่ไม่เชิงแบบว่าเศรษฐกิจมากมายนะแต่คือหมายถึงเกี่ยวกับการขายก็คือ การขายภาพวาดที่เขาขายกันราคาเป็นหมื่นเป็นแสนก็มี นะมีหลายราคานี่คือการภาพวาดหรือ อาจจะเป็นงานฝีมืออันนี้คือเกี่ยวกับเศรษฐกิจเลยนะงานฝีมือที่เป็นเกี่ยวกับเอกลักษณ์เฉพาะของไทย เช่น เช่นอะไรมั่งใครนึกออกให้คะแนนเพิ่ม งานที่เกี่ยวกับเอกลักษณ์ของไทย
อะไรนะ
งานงานศิลปะที่เกี่ยวกับเอกลักษณ์ของไทยที่เป็นค้าขายให้ชาวต่างชาติได้อะ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ อย่างภาพวาดอย่างเงี้ยทุกประเทศมีอยู่แล้ว แต่คือที่มัน
ปั้นเหรอนะ
อ่ารูปปั้นรูปปั้นรูปปั้นก็ได้แต่เขาจะเรียกว่า เป็นรูปปั้นตุ๊กตาชาววัง ตุ๊กตาชาววัง นะก็คือเกี่ยวกับการละเล่น การละเล่นการละเล่นของไทย อย่างเช่นลีลีข้าวสาร งูกินหาง หรือการขี่ม้าก้านกล้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่านี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้คือการปั้น แล้วก็มีอะไรอีกลูก อันเนี้ยทำรายได้ดีมากเลยเข้าประเทศ ดีมากเราสังเกตจากสนามบินสุวรรณภูมิเขาจะมีรูปปั้นอะไร เคยเคยเห็นไหม สนามบินสุวรรณภูมิเขาจะมีรูปปั้นอะไรใหญ่ๆเลย เป็นรูปปั้นเกี่ยวกับ เกี่ยวกับยักษ์ เกี่ยวกับยักษ์ ใช่ไหมเกี่ยวกับต่างๆ เพราะนั้น นึกออกยังคืออะไร เศรษฐกิจนะลูกเมื่อกี้ที่ครูบอกตุ๊กตาชาววัง ใช่ไหมแล้วก็มี อันนี้ที่ครูพูดถึงคือ รู้จักหัวโขนไหมครับ เออหัวโขนที่ที่เหมือนการแสดงโขนน่ะที่มีหัวยักษ์หัวลิง หัวพระลักษณ์พระรามอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย
ถ้าคุณหนูนึกออก
เอออันเนี้ยคือคือรายได้ดีเลยแหละในการของที่ชาวต่างประเทศเนี่ยเข้ามาแล้วก็มา มาซื้อกลับไปประเทศเขาหรือว่าอาจจะเป็นการส่งออกจากไทย ก็มีนะลูกอันนี้หัวโขนคือเอกลักษณ์เฉพาะเลย นะ แล้วก็จะเป็นพวกสินค้าตกแต่งอย่างเช่นเครื่องปั้นดินเผาที่เขา สลักเป็น แกะเขียนปั้นติดเป็นลายไทยอย่างเงี้ย พวกหม้อน้ำลายวิจิตรเครื่องเบญจรงค์อย่างเงี้ยที่เห็นชัดๆเครื่องเบญจรงค์ ที่เป็นเขียนลายไทยในถ้วยเซรามิกอ่ะ นึกออกใช่ไหมลูก หรือว่าจะเป็น ผ้าไหม อย่างนี้ก็ได้ผ้าไหมเป็นชุดผ้าไหมเป็นเนคไทผ้าไหมเป็นกระเป๋า ผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือจะเป็นกำไลเป็น สร้อยคอเป็นเครื่องประดับที่เหมือนกับเวลาเรารำแล้ว แล้วเขาใส่กันอะ เอออันนั้นคือพวกเครื่องประดับแนวๆอย่างนั้นเป็นกำไล นะเป็นสร้อยที่เป็นลายไทยอย่างเงี้ยคือสินค้าส่งออกที่มีศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้อง นะลูก ในการทำให้ มีประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจหรือนำรายได้เข้าประเทศนะ ต่อไปสุดท้ายแล้วลูกข้อหก ข้อหกสุดท้ายแล้วคือประโยชน์ทางด้าน การสื่อสารนะลูก ประโยชน์ทางด้านการสื่อสาร มีประโยชน์ยังไงล่ะประโยชน์ทางด้านการสื่อสาร อืม เดี๋ยวนะของครูมันแฮงเรื่อยเลย